ทำความเคารพ
ดังๆ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้เจอคาบคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ อ้าวปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง โอ้เก่งจังเลย ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง โอ้โห เก่งจังเลย แล้วนับหนึ่งถึงสิบได้ไหม อ่า นับพร้อมกันดังๆ
หนึ่ งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ เอานับพร้อมกัน
One two three four five six seven eight nine ten
โอ้โห เสียงดังฟังชัดเลย เก่งมาก วันนี้ทานข้าวหรือยัง
ยา
ยัง เราไม่ได้ทานข้าวเช้ามาเลยเหรอคะ โอ้โห ภูผาทานข้าวกับอะไรวันนี้
เค ซี
โอ้โห เค เอฟ ซี เลย เตอร์ทานข้าวกับอะไร
ปลา
ปลาอะไรคะ ปลาอะไร ปลาดุก โอ้โห ออมสินนะคะ ไข่ทอด โอเค วันนี้ครูจะพาไปทานผลไม้ ใครเคยทานผลไม้คะ
โ
โอ้โห ชอบทานอะไร
ชอบชมพู่
ชมพู่ อ้าว วันนี้ครูมีผลไม้มาแจก มี
ชมพู่
ชมพู่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
มังคุด
ส้ม
มังคุ
มังคุดโอเค
ด
วันครูจะให้เอาผลไม้เนี่ยใส่ในถ้วย คน
ด้วย
คนละกี่ชิ้นดี
สองสี
สองชิ้น โอเค เอาผลไม้ที่ตัวเองชอบนะคะ โอเค อ้าว ลุกมาหยิบถ้วยแล้วก็ผลไม้ตัวเองได้เลย โอเค ไม่ต้องแย่งกันเยอะเลย
มังคุดที่เป็น
โอเค ได้ผลไม้ที่เราชอบแล้วใช่ไหมคะ ใช่ โอ้โห ผู้ผาเก่งมาก เออ ตอบคำด้วย วันนี้เราจะมาเรียนการนับทีละสอง อ้าว ครูจะให้ฟังจากคุณกัญญาก่อนนะ ว่าให้นับเท่าไหร่แล้วเก็บไว้ในใจ แล้วครูจะเอามารวมกันว่าห้องเราจะได้ผลไม้ที่เราชอบอ่ะ กี่ กี่ลูก กี่ผล โอเคไหมคะ อ่า เริ่มจากขวนได้เลย อ่า นับทีละหนึ่งก่อน
หนึ่งสอ
สองโอเค
ง
ขวัญได้เท่าไหร่คะ สอง อ้าว มาผู้ผา
สามสี่
สี่ ผู้ผาได้เท่าไหร่
สี่
สี่ เก่งมาก อ่า ต่อไปค่ะ
ห้าหก
ออมสินได้เท่าไหร่หก
หก
โอเคต่อไป
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
โอเค แปด ต่อไปน้ำหวานค่ะอ่ะนับ
เก้า
เอาทำไมไม่จับล่ะคะ
เก้า
โอเค สิบ
เอ็ดสิบสอง
โอเค อ่า เราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา
สอ
สิบสอง
ง
โอเค รวมให้คุณครูเลย เอาเรานับจากขวัญก่อนจะเป็น สอง
สา
สี่
ม
หก
แปด
แปด
สี่
สิบ
สิบสอง
สิบสอง โอเค เก่งมากปรบมือค่ะ อ้าว เราเห็นอะไรอยู่ข้างบน
แตงโม
หมากแตงโม โอ้โห เก่งมาก แตงโม เราจะนับเนี่ย เราเห็นเห็นไหมว่ามันจะมีกี่ชิ้นเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะค่ะ อ้าว แล้วเราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ได้ไหม
ได้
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 เอานับพร้อมกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหนับไปก่อนคุณครูเลย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม
อ้าว เกินไปแล้ว กี่ชิ้น
สามสิบสองชิ้น
สามสิบสองชิ้น เยอะไหม
เยอะ
แล้วเรานับไปอย่างเงี้ยมันเยอะไหม
เยอะ
เยอะ เดี๋ยวคุณครูพานับไปทีละสอง พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเค อ่านับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง แล้วก็วงกลมไว้เป็นสอง ปึ๊บ แล้วก็นับไปอีก
สี่
สี่ โอเค
ห้าหก
เป็นหก
เจ็ด
ห้า หก ใช่ไหม
แป ดแปด
โอเค โอ้โห เก่งมากนับไปก่อนเลย โอ้โห
สิบ
โอ้โห นับไปก่อนเลย
สิบสิบสอ
สิบสอง
ง
แล้วอะไรอีก
สี
สิบสี่
ห้า
สิบหก
สิบแปด
สิบแป
ยี่
ด
สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสอ ง โอ้โห เก่งมาก
ยี่สิบหก
โอ้โห
ยี่สิบแปด
โอ้โห
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบสอง
โอเคสามสิบสองใช่ไหมคะ ตอบสามสิบสอง ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
โอ้โหเก่งมากอ้าวเก็บ ผลไม้แล้วคุณครูจะแจกอันนี้ทีนี้ ฝา ว่าตัวเองจะได้เท่าไหร่คะเก็บดีๆค่ะ อ้าว ช่วยคุณครูช่วยคุณครูนับ ทำเลยนับอ้าวคนละสิบ อ้าวเคาน์เตอร์ช่วยโอเคเอาออมสินช่วย นับเอาสิบอันแล้วก็แบ่งเพื่อนด้วยนะคะเอานับ
สอง สาม สี่ ห้า
อ่านับเลยได้เท่าไหร่ โอเคเอาผู้พานับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค เอากดเอาไปให้เพื่อนเอาลูกไปให้เพื่อน โอ้ชนกันแล้วทีนี้ ชนกัน อ้าว กองไว้ทีละสองสิ กองไว้กองไว้จับคู่ไว้ทีละสอง ไหนจับยังไงผู้ผาจับเป็นไหม โอเคโอ้โหผู้ผาเก่งมากอ่ะกอง อ่ะสอง สอง
มา
อ่ะกองทีละสอง อ่ะ โอเค
หนึ่งสอง
อ่ะแล้วของผู้ผานึงไปไหนอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผู้ผาอยากกินนะ อ่ะเอามาใส่ โอเคเอานับสิ่งที่เราเห็นนี้สินี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวมีกี่กอง มีกี่กอง หนึ่งสองสามสี่ ห้า มีห้ากองทำเป็น สามกองได้ไหมสามกองจะมีกี่กี่ชิ้นสามกองอ่ะกองละสองกองละสอง เอาสามกองมีกี่ชิ้น มีกี่ชิ้นสามกองมีกี่ชิ้น
หก
หกชิ้นเก่ มากปรบมือให้ฟังค่ะเอาใครใครตอบได้จะได้ขนมนะนี่ทีนี้ เอาไหม
เก้า
เอาไหมเอาขนมไหม เอาเอาบอกคุณครูนะทีนี้นะ เอาทำเป็นเอาทีละสองชิ้นนะ เอาสองกองจะได้กี่ชิ้น กี่ชิ้นคะ
สิบสอง
สองกอง กองละสองชิ้น นี่กองละสองชิ้นสี่กองเออสองกอง กี่ชิ้นคะ
สี
สี่ชิ้นอ้าวก่อนหน้านี้ออมสินตอบก่อนนะคุณครูให้ขนมออมสินไปเลย
่
กับฟางใช่ไหมคะ โอเคอ่ะฟาง เรานับได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วเราคุณครูจะให้เป็นใบงาน เขียนให้สวยๆ เขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้น เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ้าวแจก อ้าว หัวหน้าห้องแจก เขียนสวย อ่าข้อที่หนึ่ง เสร็จหรือยัง ใครยังไม่เสร็จยกมือ บุพาเสร็จแล้ว อ่าข้อข้อที่หนึ่งตอบตอบอะไรคะ
สิบแป
สิบแป
ด
ดเก่งมาก ใครตอบสิบแปดยกมือ โอ้โหปรบมือให้ตัวเองค่ะ ข้อที่สอง
ยี่สิบสี
ยี่สิบสี่
่
โอเค ใครตอบยี่สิบสี่ใครไม่ตอบจากยี่สิบสี่มีไหม มีไหมคะ ไม่มี อ่า ข้อที่สาม
ยี่สิบสาม
มะม่วง ตอบเท่าไหร่
เอ
อ่ะยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดแล้วอะไรต่อ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ้าว น้องหวานได้เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอ่าเอาเรามาดูกันข้อสามตอบไม่เหมือนกันอ่าดู ดูนับพร้อมกันได้ไหม นับพร้อมกันได้ไหม
ได้ สองสี
สี่่หก
หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ตอบยี่สิบเอ็ดใครตอบยี่สิบเอ็ดยกมือเก่งมากปรบมือค่ะ อ่าข้อสุดท้าย ตอบเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ้าวใครตอบใครตอบนอกเหนือจากยี่สิบเจ็ดมีไหม ไม่มี อ้าว ใครได้เต็ม ใครได้เต็ม โอ้โหได้เต็มเยอะเลยอ้าวออกมาค่ะรางวัล
เอาคุณครูปาปา
เอาของรางวัลเลย
เอาปาพี่ปา
ใครได้เต็มใครได้เต็มก่อนใครได้สี่ข้อ ใครได้สี่ข้อเอามาเอามาสี่ข้อครับ อุภาก็ได้เต็มอาฟังโอเคใครได้สามข้อมีไหม เตอได้กี่ข้อ สี่ข้อโอเค น้องหวานได้กี่ข้อคะ สี่ข้อโอเคเก่งมากหวานได้กี่ข้อ สี่ข้อเหมือนกันโอเคอ่า ออมสินได้กี่ข้อ สี่ข้อเหมือนกันผู้ผาได้กี่ข้อ
สี่ข้อ
สี่ข้อเหมือนกันเลยเหรอโอ้โห ขอบคุณครับอ่ะ วันนี้หมดชั่วโมงของคณิตศาสตร์แล้วอะไรเรียนอะไรต่อไปคะ เรียนอะไรต่อไปเตอร์
ใบงาน
เรียนอะไร
ใบงาน
เรียนใบงานโอ้โหเรียนกับคุณครูคนไหน
ครูกบ
ไม่วิชาต่อไปเรียนกับคุณครูคนไหน ครูอุ้มโอ้โหไปเรียนใบงานกับครูอุ้มเหรอคะ อ่าเราเจอกันอีกข้ามหน้าคณิตศาสตร์ข้ามหน้านะคะ อ่าใครเป็นหัวหน้าห้อง อ่าพอหมดเวลา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณนะคุณครู